สวัสดีครับ มาแล้ว มาแล้ว น้าน้อยมาแล้วครับ โอ้ ออกเวรครับ ออกเวรอยู่นี่ครับ ศูนย์กู้ชีพ อบต. หนองบัว ไม่ได้ลงนานแล้วครับ คลิป ช่องน้าน้อย มาแล้ว สาระไม่มีแต่ดี ตื่นเช้าครับ มา โอ้ย ครับ อยู่สวนนี่ล่ะ พี่น้องเอ๋ย อยู่หม่อง ครับ หม่องเฮ็ดงานครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดลงเรื่อยๆ ดอกครับ บ่ค่อยมีเวลาครับ อยู่นี่ ประจำอยู่นี่แหละครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ซอยเบิ่งนำเด้อ ฝากไว้แน่ครับ ช่องน้าน้อย เฮ็ดงานอยู่นี่แหละ บ่ค่อยได้ถ่ายลงครับ บ่ค่อยมีเวลา ก็สิพยายามถ่ายเนาะ เดี๋ยวสิพยายามถ่ายให้เบิ่ง ว่าน้าน้อยเฮ็ดงานอยู่ไส ไปเฮ็ดหยังแหน่ เข้าแต่เมื่อคืน แต่เมื่อวานนี่นะครับ 2 โมงเช้านี่ก็สิออกแล้ว โอ้ หมู่เฮ็ดงานพุ้น หมู่เฮ็ดงานยืนอยู่หั่น <laughs> เอ้ย อ้าว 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 โอ้ย ถ้าเขามาเปลี่ยนเวรครับ บรรยากาศตอนเช้าดีดีพี่น้องเอ๋ย เฮ็ดงานนำบรรยากาศดี เดี๋ยวจั่งพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ อย่าลืมติดตามเด้อครับเด้อ <laughs> บายครับ ดีครับ